สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนู เต้าหู้อบวุ้นเส้นค่ะ นอกใจกุ้งหนึ่งวันนะคะ หั่นเต้าหู้เตรียมไว้หั่นพอคำเลยค่ะ หั่นขิงค่ะ ส่วนหนึ่งไว้อบในหม้อนะคะ อีกส่วนหนึ่งเราจะหั่นชิ้นเล็กๆเพื่อเอาไว้ตำค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ ช่วยให้มีกลิ่นหอมนะคะ เรามาเตรียมตัวน้ำจิ้มดีกว่า ตำขิงตำให้ละเอียดเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดเลย มาผสมน้ำจิ้มกันค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำมันงาค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ขิงค่ะ นำวุ้นเส้นพระเอกของเรามาคลุกเคล้ากันเลยค่ะ ในระหว่างนี้เราทอดเต้าหู้ไปพลางๆค่ะ ทอดให้กรอบนะคะ เทน้ำมันใส่ก้นไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้ตัววุ้นเส้นติดนะคะ ใส่ขิงไว้รองก้นค่ะ เห็ดหอม เต้าหู้ที่ทอดค่ะ วุ้นเส้นนะคะ เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่ใช้ไฟแรงนะคะ ในตอนเริ่มแรก พลิกกลับด้านนิดหน่อยค่ะ ไม่ให้ติดก้น ปิดไว้สักครู่ค่ะ ใส่ขึ้นช่ายลงได้เลย คลุกเคล้าอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ เต้าหู้อบวุ้นเส้น